สวัสดีครับผม Bosswin ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะสอนวิธีการโหลดโหลดรูปภาพนะครับสวยๆมาใช้ในการออกแบบสื่อโฆษณานะครับไม่ว่าจะเป็นนะงานโปสเตอร์โฆษณานะครับงาน ไฟล์นะครับรูปภาพออกแบบยิง ad โฆษณานะครับหรือเอามาใช้นะครับในการสร้างสติกเกอร์ไลน์ก็ได้นะครับซึ่ง เว็บนี้นะครับเป็นเว็บที่มีรวบรวมนะครับ รูปภาพสวยๆไว้เยอะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับก่อนอื่นนะฮะให้เราเข้ามาที่ Google Chrome นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรานะครับเข้ามาที่เว็บนี้นะนะครับ png นะครับ egg ดอท คอม นะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับทุกคนสามารถแตะที่ลิงก์แล้วก็จะเข้ามาสู่หน้าจอนี้เลยนะครับ ในส่วนของนะครับ Search นะครับ Engine นะ ก็จะเป็นการค้นหานะครับ รูปภาพที่เราต้องการนะครับเราต้องการรถแล้วก็พิมพ์คำว่า car นะครับสามารถค้นหาได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับก็ ในที่นี้นะครับผมค้นหาคำว่ารูปหัวใจครับหัวใจนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ก็จะมีรูปหัวใจต่างๆนะครับให้เราเลือกเพื่อที่จะเอาไปใช้เป็นองค์ประกอบในการออกแบบสติกเกอร์ไลน์ของเราก็ได้นะครับตรงนี้ อ่านะครับสำหรับใครที่กำลัง ทำสติกเกอร์ไลน์อยู่สามารถเอารูปภาพตรงนี้นะครับไปใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ โหลดนะฮะวิธีการโหลดนะครับมันจะมีขั้นตอนอยู่นิดนึงนะครับก็ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเอารูปนี้แล้วกัน นะฮะให้เรานะครับติ๊กนะครับคลิกตรงนี้ก่อนนะครับปุ๊บนะฮะ แล้วมันก็จะขึ้นนะครับเป็นรูปเดียวนะครับรูปเดียวรูปนี้นะ นะครับเป็นรูปแบบนี้ครับ นี่คือไฟล์ PNG นะจะไม่มี background นะครับถ้าเราโหลดผิดวิธีนะครับมันจะติด background ไอตัวนี้ครับตัวลายๆมาด้วยนะแต่ถ้าเราโหลดโหลดถูกวิธีครับมันจะไม่ติดมานะ อ่ะเราไปดูวิธีการโหลดกันเลยครับเมื่อเราเข้ามานะครับหน้านี้นะให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับ นะฮะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จากนั้นเราก็จะเจอนะครับเจอตรงนี้นะครับบาร์ตรงนี้ที่ว่าดาวน์โหลดนะครับ PNG ได้ฟรีนะครับตรงนี้เราติ๊กที่ตรงนี้เลยนะครับถ้าเราเลื่อนลงมาผ่านมาอีกครับมันก็จะมี รูปโฆษณาแล้วก็มีรูปภาพที่เกี่ยวข้องนะครับนะที่เกี่ยวข้องอ่ะเยอะเลยนะครับ อ่าในที่นี้นะครับเราจะดาวน์โหลดรูปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือรูปนี้ครับ ถ้าเราแตะที่ตรงนี้ครับแตะปุ๊บนะ นะครับแตะไปเลยนะครับอันนี้ก็จะมีโฆษณาครับเราก็ปิดตรงนี้นะครับปิดตรงนี้ปุ๊บ อ่านะครับ จากนั้นก็รอครับมันก็จะหมุนแบบนี้นะครับ บางครั้งมันจะมีนะครับสี่เหลี่ยมขึ้นมาให้เราติ๊กนะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกไปเพื่อที่จะทำให้บอกว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะเราเป็นคนนะที่เข้ามาดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าเขาจะมีป้องกันระบบนะว่าจะอาจจะใช้โปรแกรมนะครับเข้ามาโหลดนะฮะซึ่งมันก็ทำให้เป็นการผิดกฎของเขานะครับเขาก็เลยมีการเช็คหน่อยจากนั้นมันจะขึ้นหน้าจอสีดำพร้อมกับรูปภาพครับนะฮะมันจะขึ้นหน้าจอสีดำพร้อมกับรูปภาพวิธีการดาวน์โหลดครับทำได้สองวิธีก็คือหนึ่งวิธีแรกครับแตะที่นี้ค้างไว้สองวินะครับแตะค้างไว้ครับ อ่านะครับ มันก็จะขึ้นคำสั่งให้เรานะครับ ดาวน์โหลดรูปภาพตรงนี้เลยนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งครับ ให้เรามาดูตรงนี้ครับสามจุดนะครับ ไข่ปลาตรงนี้ครับ แตะเข้าไปครับ อ่า ก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ ลูกศรชี้ลงก็คือดาวน์โหลดได้เหมือนกันนะครับ หรือจะแชร์นะครับ แชร์และดาวน์โหลดอะไรต่างๆได้ก็อยู่ในฟังก์ชันนี้นะครับ อ่า โอเคครับ ถ้าหากเราต้องการแบบเร็วๆนะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ครับ ติ๊กค้าง อ่า เห็นไหมครับ จากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดครับ รอสักครู่ครับนะฮะ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราไปดูกันนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วอยู่ไหน กดที่นะครับ ปุ่ม Home นะฮะ แล้วมาดูที่ Gallery ครับ Gallery แล้วมาดูที่ดาวน์โหลดเห็นไหมครับ เนี่ย รูปที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ นี่คือรูปที่ผมดาวน์โหลดมาทั้งหมดนะ โอเคนะครับ นี่คือวิธีการดาวน์โหลดรูปภาพนะครับ ก็คิดว่าทุกคนจะได้นะฮะ ประโยชน์นะครับ จากการเข้าไปโหลดรูปภาพมาใช้ในงานออกแบบ มาใช้ในงานสร้างสรรค์นะครับ สื่อโฆษณาหรือทำสติกเกอร์ไลน์ของท่านได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ